สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคม 2025 วันนี้ Fear and Greed Index 62 จากเมื่อวานนี้ 54 นะครับ ข่าวใหญ่ข่าวดังข่าวที่ทำให้บรรยากาศ ทั้งตลาดหุ้นและตลาดคริปโตไม่มากก็น้อยดีขึ้นเนี่ย หนึ่งในนั้นเป็นข่าวจากทำเนียบขาวนะครับ ข่าวที่บอกว่าทรัมป์อาจจะพบกับปูตินเป็นการส่วนตัว เพื่อเจรจาเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน ข้อมูลมาจากทำเนียบขาว ศูนย์ข่าว รอยเตอร์นะครับบอกว่า Trump could meet Putin over Ukraine as soon as next week นะทรัมป์เนี่ย อาจจะพบปูตินคุยเรื่องยูเครนในสัปดาห์หน้า นี่เป็นข่าวที่ยกภูเขาจากอก ในส่วนภูมิรัฐศาสตร์ เพราะอะไร 4 วันที่แล้วลุงทรัมป์ประกาศบอกว่า จะส่งเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ไป ตอบโต้หลังจากที่ รัสเซียเนี่ยขู่สหรัฐอเมริกา แต่วันนี้มีข่าวว่าทั้งสองอาจจะพบกันสัปดาห์หน้า และถ้าทั้งสองพบกันสัปดาห์หน้าเนี่ย มันจะไม่เหมือนการพบกัน ระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้นะการพบกันระหว่างทรัมป์กับปูตินเนี่ยใหญ่ชนใหญ่เนี่ยลุงทรัมป์ เป็นนักเจรจา นะแกต้องมาถึงจับมือยิ้มแย้ม ให้บรรยากาศการหยุดยิงกำลังจะเกิด บรรยากาศสันติสุขกำลังจะมาเจรจากันได้ เพลง We Are the World We Are the Children ลอยเข้ามาในหู บรรยากาศแบบนั้น นะครับ เพราะนั้น จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยข่าวนี้ออกมาทำให้ไม่มากก็น้อยตลาดหุ้นเขียวทำให้รู้สึกว่า น่าจะมีข่าวดีออกมาสัปดาห์หน้า จับตาข่าวนี้ให้ดีผ่าน ช่องอาจารย์สุทธิชัยหยุ่นนะต้องมีการพูดถึงแน่นอน แล้วก็เมื่อวานนี้ลุงทรัมป์ออกมา โพสต์บน Truth Social บอกว่าเตรียมประกาศข่าวดี ผลปรากฏข่าวดีคือ ทาง Apple นะครับลุงทรัมป์บอกว่าเตรียมลงทุน 6 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา นะ บางข่าวเนี่ยเขียนว่าย้ายฐานการผลิตมาอยู่สหรัฐอเมริกา บางข่าวไม่ได้พูดถึงนะพูดถึงแค่ว่า ก่อนหน้านี้ ทาง CEO ทิมคุกสัญญาไว้แล้วว่าจะลงทุน 5 แสนล้านในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ล่าสุดเพิ่มอีกแสนล้านรวมกันเป็น 6 แสนล้าน นะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวดีเป็นข่าวที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเขียวขจีโดยเฉพาะหุ้นเทค จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นอันนี้อีกเรื่อง นะตรงเนี้ยมันไม่ใช่ MOU ไม่ใช่ Executive Order ที่ลุงทรัมป์สั่งให้ Apple ทำ1 2 3 4 หลายบริษัทสัญญากับสหรัฐอเมริกาและไม่ทำเยอะมาก หลายประเทศสัญญาจะลงทุนกับสหรัฐอเมริกาและไม่ลงทุนก็เยอะมาก แต่โดยรวมเนี่ย ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดี นะและถ้ามันเกิดขึ้น Apple จะผลิตในสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า ราคาจะแพงขึ้นหรือเปล่า หลายอย่างจะ made in USA หรือเปล่า คิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงข่าวดีที่ทำให้ชุมชน XRP และ Bitcoin Maxi เนี่ย หุบยิ้มไม่ได้ ข่าวที่บอกว่า SBI Group นะครับ บริษัทด้านการเงินหรือกลุ่มบริษัทการเงินยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีสาขาทั่วโลกประเทศไทยก็มีตึกไทยซัมมิต ล่าสุดเขามีการประชุมผู้ถือหุ้น และในการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ย มันมีการเปิด proposal ผลิตภัณฑ์ทางการเงินรูปแบบใหม่ที่จะผสมผสานกับโลก Cryptocurrency โดยข้อเสนอหรือ proposal ที่ 1 นะครับ ตามภาพนั้นเพื่อนเสนอให้มีการจัดตั้งกองทุน trust แบบ ETF ทองคำมัดรวมกับ Cryptocurrency นะ สัดส่วนในการแบ่งนะครับ เขาบอกว่า เกิน 51% ในฝั่งของ ทองคำ และสูงสุดถึง 49% กับ Cryptocurrency เช่น Bitcoin เป็นต้น นะตรงนี้อาจจะหมายความว่า 60% ทองคำ 40% คริปโตก็ได้ หรือ 80% ทองคำ 20% คริปโตก็ได้ กับ Bitcoin เป็นต้น อาจจะหมายถึง Bitcoin และ ETH และ Altcoin ตัวอื่น นะ ส่วน proposal ที่ 2 นะครับ จัดตั้งกองทุนคริปโต ETF ให้มีการซื้อขายบน Tokyo Stock Exchange ตลาดหลักทรัพย์โตเกียว ซึ่งจะประกอบด้วย Bitcoin และ XRP เป็นต้นเพื่อนๆนะครับ สรุปเลย 2 กองทุนนะกองทุนที่ 1 ทองคำมัดรวมกับ Bitcoin กองทุนที่ 2 Bitcoin มัดรวมกับ XRP และอาจจะมี Altcoin ตัวอื่น นะ proposal ที่ 1 เนี่ยนึกภาพนะครับ สมมุติ ภรรยาชอบทองคำสามีชอบคริปโต ไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว คุณซื้อกองทุนเดียว คุณได้ทั้งคริปโตและทองคำ นะและ อย่าลืม ตลาดหุ้นญี่ปุ่น เป็นตลาด ที่มี Market Cap อันดับต้นๆของโลก นะอันดับ top เนี่ยแน่นอนสหรัฐอเมริกา จีน EU ญี่ปุ่นเป็นอันดับ 4 อันดับ 5 ถ้ามันผ่านถ้ากลต.ญี่ปุ่นอนุมัติและ SBI เป็นเจ้าแรกในการเปิดเนี่ยเพื่อน คนต้องให้ความสนใจนะใครที่ตามข่าว XRP จะทราบดี ญี่ปุ่นเนี่ย เป็นตัวท็อปเรื่อง XRP ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ ทุกครั้งที่มีข่าว breaking news XRP เนี่ยบน Twitter ภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นเพียบ นะเพราะนั้นลุ้นว่าผ่าน ถ้ามีการอัปเดตว่ากลต.ญี่ปุ่นว่ายังไงขยับยังไงจะเปิดเมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาอัปเดตที วันนี้คร่าวๆเก่าๆประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม